อ่าฮึม หรือนะครับอยู่ใน Genshin Impact ครับเกมที่มาแรงในโลกตอนนี้ครับก็คือตอนแรกผมไม่ได้อัดไปเพราะว่าผมเนี่ยลืมเปิดไมค์นี่เปิดไมค์ปะเออเปิดไมค์ละก็เลยอัดไปนะตอนแรกนะครับเพราะว่าเออลืมเปิดไมค์นั่นแหละครับตอนนี้ได้เข้ามาเมืองแห่งลมนะครับประมาณนั้นครับก็ไม่คิดหลุดไปนะครับอ่ะ เมื่อเต็มๆนะครับ เอาละ มันก็ได้บินเข้ามาสู่ในเมย์นะฮะ บินมาละอือหือ โฉบเฉี่ยวมากนี่ไงนี่ไง ทำตัวมันเก่งนะครับแต่ก็เดี๋ยวจะเลยพระเอกกูซัดนะครับ นี่ไง คำรามคำรามนี่โป้ง นะครับเป็นเสกคนเสกเสกว่าทอร์นาโดลงมานะครับ ไม่ นึกว่าซาต้าใน อาร์ วี เนี่ยอือหือครับไปละพระเอก พระเอกโดนนะรอบนี้ แล้วที่ครับมันยังมีเครื่องร่อนอยู่ที่เขาให้มานะครับจะเป็นของฟรี ผมก็จะมากิวพระเอกครับพระเอกหลบไปอย่างเฉียดฉิวครับจับหางไหม ไม่เหมือนในหนังเขาไม่จับหางครับ ก็โดนเต็มๆนะครับนี่ครับ เต็มหลังครับเต็มตูดยิงเข้าตูดยิงเข้าตูดเขายิงเข้าตูดใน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  นี่ครับเดี๋ยวก็ตายครับ กดค้างกดค้างกดค้างนะครับยิงเข้าตาถ้ายิงเข้าดัก ตาโอเคครับไม่ถือว่าตายครับถือว่าไล่ไปได้นะครับ แอ นี่ครับนี่ โอ้โห บินเร็วมาก เป็นท่าโซนิกบูมครับได้ขึ้นไปครับปรุงอาหาร ร้านจะขายสูตรอาหารบางอย่างเพื่อเผยแพร่และทำอาหารนี่ภาคภูมิใจครับ ใครครับมังกรได้บินหนีเราไปนะครับ กลับมาที่เมืองนะครับไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่ได้เสียหายเลย
Uh, are you hurt?
ไม่เป็นไรใช่ไหมอือหือ ใครวะ อือสูงมาก ปรบมือให้ปรบ มือ
You've actually got the power to go up against a dragon.
คือว่าจะมีพลังงานต่อสู้กับมังกรยักษ์ได้
Are you a new ally?
นั่นคือแขกของเราคือว่าพายุลูกใหม่กันนะ
Or a new storm?
อืม เข้มเข้ม เหรอ
Storm Terror is attacking Mondstadt itself!
มาโจมตีมอนสเตอร์ถึงที่นี่เลยเหรอ
Kaeya, Traveler, you've come at the right time.
เคน ยาภูโปร เธอมาพอดีเลยเพราะต้องรีบแล้ว
We must...
Hold on, Amber.
แล้วก่อนแอมเบอร์ตรงนี้ยังมีคน
Are you perhaps forgetting to introduce us?
ที่ยังไม่ได้นำตัวเลย ใช่ไหมล่ะ
Oh, right.
โอเคฉันคือ เครยาเป็นหัวหน้ากองทหารม้าของเรา
This is Kaeya, our cavalry captain. These two are travelers from afar.
สองท่านนี้คือนักเดินทางผู้มาจากแดนไกลภูมิโปและไพมอน
From afar.
โอเคว่าจากแดน ไกล
Is that all we know of them?
เองเหรอคุณในใจคุณในใจ
Uh, long story short,
แล้วเป็น อย่างนี้
I see.
ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้เองในล่าสุดมอนส
Welcome to Mondstadt.
เตอร์แต่
Uh, though you haven't arrived at the best of times, I'm afraid.
เสียดายนำมาเจอเวลาแบบ นี้
I understand the anguish of being separated from family.
ฉันเข้าใจความ เจ็บปวดของการถูกพรากคนครอบครัวไปดี คุณนักเดินทาง
I'm not really sure why you're looking for the Aeon.
นอกจาก นี้นั้น ถึงจะไม่รู้ว่านายทำหาเทพแห่งลมไปทำไมกันเถอะเฮ้ยก็ เถอะ
But everyone has their secrets, right?
แต่คนทุกคนก็มีความลับกันทั้งนั้นนั่นแหละนะ ใช่ไหมล่ะ อ่าฮะ
<laughs> Relax.
ทำไมเสาซีหรอก นะ
I won't press you for more. First and foremost, on behalf of the Knights of Favonius,
สรุปแล้ว ก่อนอื่นฉันจะต้องขอพูดกับพวกนายในนามของกอง อัศวินนะ
I would like to extend our thanks to you for your help just now. Your fight to defend the city against the dragon just now was witnessed by no small number of citizens.
เมื่อกี้นาย สู้กับเจ้าอสูรมังกรนั้นเราผู้คนที่ถูก ปกป้องไว้ล้วนเห็น ด้วยตาของตัวเองแล้ว
The acting Grand Master of the Knights of Favonius is also very interested in meeting you
ตัวรักตัวของตัวของรักษาผู้บัญชาการของเอก็สนใจในตัวของ เธอทั้งสองคน
and formally invites you both to our headquarters.
และหวังว่าจะมา ที่ศูนย์บัญชาการ ของอัศวินด้วยกัน โอ้มันสนใจให้เราไปเข้าร่วมกองอัศวินของเขานะครับ บนเมืองแห่งลมนั่นเอง แต่งกายตัวละครนะครับ จะหล่อเท่หรือเปล่าเอ่ย แต่งกายตัวละครครับเปิด skin นะครับ โอ้มีปีกด้วย อ่าช่างมันช่างมัน โอ้โหปีกสวยเวอร์ อ่าหมดแล้วได้มาแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปกันที่อ่าห้า อยู่ไหนเอ่ย อาจจะเครื่องร่อนแล้วนะครับ
This seems to be the Knights of Favonius headquarters.
แรงดูบอกว่าจะเป็นกอสวินนะพวกเราเข้าไป เถอะ
Let's head in.
หมอนี่มันก็เร็วจริงๆในต่อไปคือกอสวินแล้วนะรีบเข้าไปดูเถอะ เอาละอ่า เข้าไปนะครับกองกองอัศวินนะครับไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่า รอฉันรอเธออยู่อ่าไม่รู้จะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะเข้าไปเมื่อไรจะเข้าจะเข้าไปเมื่อไร นัดกันไว้ทำไมไม่เปิดประตู ฉันเป็นห่วงจะเป็นห่วงตัวเธอ รออะไรวะ ครับเดี๋ยวรอนะครับอาจจะต้องโหลดฉากนานนิดนึงนะครับสำหรับอ๋อมามาละฉากมาละ อือหือ โอ้โห
Jean,
จีนเธอเรียบร้อนเกินไป
what's the hurry?
ไม่ใช่ว่านัด
I thought we agreed to meet them here.
กับเขาคนนำไว้ที่นี่หรอ อุ๊ยทุกคนที่จีนเหรอทุกคน
There have been sightings of storm terror outside the city.
ทำอะไรอย่างกับ กับข้างนอกนั้นมาพบกับเขาแล้ว
Once we meet, we must.
Relax. I'll lend a hand when the time comes.
เพื่อนใจร้อนรออีกหน่อยฉันจะไปช่วยเหมือนกัน
Jean,
โทรศัพท์ผู้บัญชาการฉันพาพวกเขามาแล้วล่ะ
brought.
โอเคครับ
And once it was over, I brought them straight here.
เรา ที่ผ่านมาก็ ประมาณนี้แหละ อืม มอนสเตอร์ดีแล้วพวกคุณขอเราเดินทางคู่กับสายลม
Mondstadt welcomes you, windborne travelers. I am Jean, acting Grand Master of the Knights of Favonius.
ฉันนี่คือจีน รักษาการผู้บัญชาการแห่งกองสเวนฉันคือลิซ่า
This is Lisa, our resident librarian.
เพื่อนในห้องสมุดของกองสเวนพวกเราไม่ใช่แบบลิซ่าแบ็คพิงค์เต้น ว้าวเพราะว่า
Oh, are you sweeties here to help us out?
คนไม่ พอเลยไม่ได้รักคนที่มาช่วยกันหรอ น่า รักจัง
They're both so adorable. Sadly, the timing is regrettable.
แค่แต่ตอนนี้คงไม่เหมาะกับเหมาะเท่าไหร่
Storm Terror has caused quite a ruckus in the region since its recent resurgence.
ตั้งแต่ที่ทอมสตอมเท เรฟื้นขึ้นมาก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้มาตลอด สร้างแต่ความวุ่นวาย
Simply put,
การลอยของธาตุมอนสเตอร์แต่ตอน
Mondstadt's elemental sphere and ley lines are now akin to a yarn ball in the paws of a kitten.
นั้น กระแสพลังที่ไหลเวียน อยู่ล้วนเปลี่ยนไป ราวกับลูกบอลได้ถูกแมวข่วนกระจายก็ไม่ปาน
For a mage, it couldn't get much worse.
สำหรับ พ่อแม่พ่อมดแม่มด
My skin is one elemental particle away from a full-blown breakout.
นี่คือเรื่องร้ายแรงมากเลยนะ ทั้งผิวทั้งอารมณ์ฉันก็แย่ไปหมด หืมขาวแสบตามาก
If it weren't for this interference, the Knights of Favonius would have
ถ้าหากไม่ได้ดูถู กลุกลานอยู่แบบนี้ ก็ สวินนายพอหาวิธี ช่วยอะไรคุณได้บ้างล่ะ
better ways to help you than just... We simply ask that you repose in Mondstadt
ยังได้อยู่พักมอนสเตอร์นี้คุกเขา เถอะ
while we help you seek out your sister.
ให้พวกเรากองสวินแห่งฟอร์นิซิสเป็นจัดการปัญหานี้เอง ไม่ ครับ
Paimon will help too.
ไพ่มันจะช่วยอีกแรง
Good.
อย่างนั้น ก็เตรียมแผนการรบกันก่อนเถอะ
In that case, we need a plan.
With Storm Terror now directly attacking Mondstadt, we may have an opportunity to cut this problem off at the source.
ซอเทอร์ก็ที่ โจมตีมอนสเตอร์อยู่ตอน นี้ในทางกลับกัน อ่ะเช่น กันที่อ่ะเรื่อยๆโอ้โห อ่านไม่ทันจริงๆครับทุกคน
Lisa has revealed the sources of Storm Terror's power with her detection magic.
ภายใต้การ ภายใต้การตรวจจับเวท มนต์ของลิซ่า พายุเฮอริเคนของสตอมเทเรก็ที่ล้อที่ล้อมมอนสเตอร์ในตอนนั้นก็ได้เผยแหล่งออกมาให้เห็นแล้ว
Is that so?
โอ้ทั้งนั้นคำตอบก็คือ
They're located in the abandoned Four Winds Temple.
มันอยู่ที่ วิหารสะ ล้างสี่วายุ
Storm Terror's ability to whip up these kinds of storms can be attributed to it drawing power from the temple.
สตอมเทเรเปลี่ยนแปลงพายุนี้ได้ก็เพราะใช้ พลังที่หลงเหลืออยู่เหล่านั้น
Our objective is to deal with three of the four temples.
และเป้าหมายของพวกเราก็คือสามในสี่แห่งของวิหารร้าง
I trust everyone understands why we are only dealing with three.
ให้ผลที่ เลือก เพียงแค่สาม แห่งทุกๆคนจะคงจะรู้ดี
Paimon doesn't.
ฉันไม่เข้าใจนะ
Knights of Favonius, time is against us.
เรานักบินเฟร ทันเราจะมัวเสียเวลาอยู่ไม่ได้
The storm is rampant.
พายุกำลังโหม กระหน่ำและการป้องกันเชิงรับก็ไม่มี
There is no point in maintaining a defensive position.
ความหมาย
All right.
เพราะถ้าบัตรมังกรที่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพวกเราต้องชิงลงมือก่อน
We need to take initiative and act before the situation escalates.
เข้าไปในโบราณสถานของวิหารร้างนั่นกันเถอะโอ้เดี๋ยวเที่ยทุกคนเอาล่ะปลดล็อกร้านค้านะครับ สามารถซื้อของได้ทำให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นด้วยปลดล็อกอีกการอธิษฐานนะครับ ขอพรให้พระเจ้าเองกด เอฟ สาม เข้าสู่อธิษฐานนะครับ โอ้โห ไม่อธิษฐานไม่ให้เติมนะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าฮะ ดอกไม้ครับคือใครเอ่ย โอ้โห แม่งดาบสวยสัส อือฮะดาบไม่สวยผมว่า ดาบนี่เท่าไหร่ เฮ้ย อยากได้อ่ะ มันต้องเติมหรอ โอ้โห ต้องเติมจริงด้วย ราคาไม่ถูก อืม เข้ามาเติมครับทุกคนถือว่าแพ้มาในเกมนี้ เอาล่ะ ไปกันดีกว่าครับทุกคน ไปกันดีกว่าครับเปิดประตู let's go ก็เดี๋ยวเหมือนจะต้องไปกันที่วิหารแห่งลมนะครับ โอเคออกมาละ
Now on, the adventures will probably get more and more dangerous.
อีกกี่เมตรนะ จะแล้วก็เมตรนะครับโอ้โหไกลมาก อ่ะร่อนไปเลยดีกว่าตัด โหถือว่าไกลมากครับทุกคน เพื่อแต่แมปแม่งสวยจะจัดอุ้ยเช้าละ ผมว่าจะได้กลางคืนกลางคืนสวยมาก เบอร์รี่เป็นจ้ะโรบี้ผลไม้สวยสีสันสดใสครับ อีกห้าร้อยกว่าเมตรโอ้ครึ่งโลเนี่ย โอ้โห อย่างไกลอะทุกคน ว่าผมวิ่งละ โอ้โห ไกลเวอร์ ไปบนเขาใช่ไหมเป็นไง อือหือไกลเวอร์มาก คือผมจะต้องการ teleport ไปไม่ได้อะ เฮ้ยอยู่กับลำทางไม่ได้ โธ่ ไม่มีไง เปียกชุ่มครับได้เงินมาเยอะแยะเลย เอาล่ะ ขอเพียงเวลาไม่เสียตีความของเธอไปแล้วทำไมจะเปิดทางให้กับเธอ โอ้โห อาฮ่า แล้ว teleport ไป คือกูต้องการไป teleport อ่ะ กูจะ teleport โหล ไม่มีของนะครับ ที่ผมไม่สามารถที่จะอันนั้นได้หรอวะไอ ใช้มันนำทงนำทางอุ้ยไม่ใช่ผมมาผมมาแล้วเนี่ย บนเขานั่นนะ เอาล่ะ โคตรไกล บนเขานะฮะ นี่อะไร เราเราเราต้องทำอะไรได้ดิ Iron Shark เอาละเดินมากันแล้วเว้ย ย่อฟันชงเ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 ชงโป่งปัง นี่ไง แกด้วยนี่ไงฟันชงชงเชงเชง กระเด็นไปโอ้ยชิด โป่งอัดหน้าไป กระเด็น ลงไปละ ถูไร่บนไว้ครับอันนี้ เก็บเพชรเรียบร้อยครับเก็บเก็บ เก็บงานเก็บงาน เอาล่ะเราต้องฆ่าไปให้หมดครับเพื่อจะได้ของตรงนี้ใช่ไหมปลดล็อกโดนไว้ไว้ เอาล่ะอ่ะผมผมเตรียมทำอาหารสักนิดนึงเดี๋ยวไม่มีแรงไปนะฮะ จุดไฟที่ผมจุดไม่เป็นวะโทษที มุกเข่าเห็นนั้นนะครับ เดี๋ยวเราปีกันดีกว่า ขออนุญาตปีนะฮะสูงมาก โอ้โห พลังงานเยอะมากกว่าจะขึ้นได้นะฮะ จะถึงแล้วเนี่ยโหล เอาละเอาเดินขึ้นได้วะ หมดแรงทีนี้จบสิ้นนะทุกคน พายุนี้กลายเป็นง่อยเลย นกเป็ดน้ำนี่ว่ะ เอาละถึงยังวะเอาไม่ถึง ลงมาลงมาลงมาอย่าลงขึ้นไปพระเอกมึง มึงก็จะทำให้กูเสียเวลาแบบไม่ใช่เหตุ เอาละพวกแกนะงูทั้งหลาย ใครเป็นขี้ครับ Challenger เอ็กซ์ พี ประตูแห่งวิหารนะพี่น้อง เราจะถึงแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปอ่า part แรกคนเดี๋ยวเราไปเจอเดี๋ยว part สองครับเดี๋ยวจะไปกันที่หน้าถ้ำนี้เลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในภาคภายภาคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย